แม่น้ำคงคา เมืองพาราณสีประเทศอินเดีย เมืองพาราณสี เมือง 4,000 ปีที่ไม่เคยหลับไหล เมืองพาราณสีเนี่ยเป็นเมืองที่มีแม่น้ำคงคา จากสวงสวรรค์ไหลผ่าน เมืองพาราณสี จึงถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูงสุด มีคนนับล้านคนจากทั่วประเทศอินเดีย เดินทางมาประกอบพิธีกรรมณริมฝั่งแม่น้ำคงคา เมืองนี้ยังคงเป็นเมืองที่มีเสน่ห์เฉพาะตน และเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุด ชาวฮินดูที่เลื่อมใสและนับถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด ที่จะพากันมาอาบน้ำชำระร่างกายในแม่น้ำคงคานี้ โดยมีความเชื่อกันว่า ตลอดปีนับพันๆปีที่ผ่านมาเนี่ยหากได้อาบน้ำแม่คงคาสักครั้งหนึ่งเนี่ยบาปนั้นจะหมดสิ้นไป และในวันวันหนึ่งจะมีคนมากมายพากันไปอาบน้ำชำระล้างบาปกันเต็มท่าน้ำไปหมดเลย โดยเฉพาะท่าน้ำอัศวเมธ เมืองพาราณสีเนี้ยยิ่งวันเพ็ญเดือน 12 ด้วยแล้ว ชาวฮินดูนับแสนคนจากทั่วสารทิศจะพากันมุ่งหน้ามาสู่นครพาราณสี เพียงเพื่อชำระล้างบาปที่แม่น้ำคงคา แต่สำหรับคนไทยนั้น เมื่อมาที่เมืองพาราณสีแล้วคือสถานที่แสวงบุญ ส่วนคนอินเดียล่ะ เมืองพาราณสีเนี่ยคือสถานที่ที่ชำระล้างบาป ชาวฮินดูส่วนใหญ่ที่นับถือ เรียกว่าจะขอมาตายที่นี่กันเลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็จะมาเช่าสถานที่แล้วรอที่จะตายณที่แห่งนี้ โดยความเชื่อของชาวฮินดูที่ว่า เมื่อมาตายที่เนี่ยเพื่อที่จะได้ไปสู่ภพชาติที่ดีกว่า และบาปจะได้ชำระเสียแต่ชาตินี้ บางคนก็สั่งเสียลูกหลานไว้เลยว่า ให้มาเผาหรือมาลอยน้ำที่นี่นะ ศาสนาพราหมณ์ ให้ความเชื่อและความสำคัญของแม่น้ำคงคามาตั้งแต่พุทธกาลจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเชื่อกันว่าแม่น้ำคงคาไหลมาจากสวงสวรรค์ แดนช้างเผือกดินแดนสุขาวดี กล่าวกันว่า แม่น้ำคงคาเป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระศิวะ เป็นเทพประธานบนยอดเขาไกรลาส เขาพระสุเมรุ แม่น้ำคงคาไหลผ่านเมืองใด พราหมณ์ผู้นำความเชื่อศาสนาฮินดูก็ให้ความสำคัญเมืองนั้น จึงมีความเชื่อที่ว่า ไฟเผาศพไม่เคยดับมาตั้งแต่อดีตกาลอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า 4,000 ปี น้ำในแม่น้ำคงคามองดูแล้วสีขุ่น แถมยังมีขยะซากศพและสิ่งปฏิกูล แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าหลายต่อหลายคน กับนำแม่น้ำคงคาเนี้ยไปตรวจว่าเพราะว่าสิ่งสกปรกไม่มี เพราะว่ามีแร่ธาตุบางชนิดที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ การล่องแม่น้ำคงคา จะล่องที่ท่าตุ้มหูพระศิวะ ที่ได้ชื่อว่าท่าตุ้มหูพระศิวะ เพราะว่ามีเรื่องเล่ากันต่อมาว่าท่านี้เป็นท่าของที่พระศิวะนะท่านมาอาบน้ำเมื่อทรงอาบน้ำเสร็จขึ้นมาจากแม่น้ำปรากฏว่าตุ่มหูของท่านน่ะหล่นหายไปหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จึงได้เรียกท่านี้ว่าท่าตุ่มหูพระศิวะนั่นเอง